สวัสดีครับต้อม โปงลาง มูนมังอีสาน channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงศันสนีย์หนีช้ำนะครับผมดีดพิณแบบง่ายๆเอาไว้ฝึกเล่นนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็สวสูงวัยทุกท่านนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อม โปงลาง มูนมังอีสาน channel นะครับมื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงศันสนีย์หนีช้ำนะครับเก่าๆของ คุณน้องนุชดวงชีวันนะครับ เพลงนี้นะครับนิยมออกมาเล่นใน เฮนะครับเป็นกองยาวหรือว่าฝึกพิณเล่นไล่เฮนะครับ เป็นจังหวะ สามช่านะครับแล้วก็ทำนองที่คุ้นหูนะครับบ่ยากบ่สลับบ่ซับซ้อนอย่างไรนะครับก่อนที่จะเรียนกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดถูกใจให้เด้อครับผมพอเป็นกำลังแรงใจในการให้คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเรียนให้ฟังก่อนให้เบิ่งก่อนจักรอบหนึ่งเนาะพอเป็นแนวทางก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ก็ที่จะเรียนกันพี่น้องตั้งสายก่อนนะครับอ่าตั้งสายเป็น A minor คือเก่านะครับเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนคีย์อย่างไรนะครับ A minor แหละพี่น้องครับสายหนึ่งเป็นเสียงมี นะครับหรือว่าตัว E นะครับ อ่าท่านใดที่ซื้อพิณจากผมไปผมจะแถมจุดหนึ่งไปพร้อมนะครับ อ่าสายสองเป็นเสียง A หรือว่าลานะครับ อ่าสายสามเป็นเสียงมี ครับหรือว่า E นะครับ พี่น้องตั้งสายได้แล้วนะครับพิณตัวนี้นะครับอ่าเป็นของอ่านายทหารอยู่อุดรนะครับ เพิ่นสร้างไว้นะครับเฮ็ดแบบทรงแบบโบราณนะครับใส่หัวพญานาคแบบซี่สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับหรือว่าสนใจแบบพิณโป่งไฟฟ้าทั่วไปก็ได้นะครับ มีราคาเริ่มตั้งแต่ สี่พัน นะครับ สี่พัน บาทพร้อมอุปกรณ์มีจุดเนยมีหยังให้มีสายแจ็คสายสะพายให้ครบนะครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องมีพิณแล้วก็ตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเอามาเล่นท่อนที่หนึ่งกันเลยนะครับศันสนีย์หนีช้ำเอามาไว้ทางเล่นเฮนะครับ ขึ้นด้วยเสียงโดนะครับโดต่ำนะครับสายสองช่องที่สาม โดทีลาที ลาเห็นไหมครับพี่น้องครับ อ่า โด นะครับทีลาที ลา อ่า ต่อไปนะครับลาทีลาซอนลาทีโดเร ลาปล่อยสายนะครับลาที สายสองลาซอนซอนในสายบนนะครับสายสามลาทีโด เร เรกับสายสองนะครับ มีเลซอนมีมีมี มีเลซอนมี นะครับมีสายหนึ่งเล ซอนก่อนซอนสายหนึ่งมี มีมี เอาใหม่นะครับวรรคที่หนึ่ง โดทีลาทีลา นะครับลาทีลาซอนลาทีโดเร มีเลซอนมี มีมี อ่า ท่านใดได้แล้วกะต่อเลยนะครับท่านใดไม่ได้กะกลับอ่ากดจุดเราก็กลับไปเบิ่งใหม่นะครับจนกว่าจะได้หลายๆรอบก็ได้นะครับ ต่อไปวรรคที่สอง มีลามีซอนมีเล มีปล่อยสาย มี ลาลาสายสอง นะครับ มีสายเปล่าสายหนึ่ง มีลา มีซอนซอนกับสายหนึ่ง มีเล เลสายสอง ซอนลาทีโดเร ซอนซอนนี่สายสามสายบนนะครับซอนต่ำ ซอนลาปล่อยสายทีโดเร อ่าต่อไป ลาโดเรมีเรโด ลาปล่อยสาย ลาโด เร มีเร โด นะครับลาปล่อยสายโดสายสอง เรสายสองมีเรโด อ่า ต่อไปนะครับ อ่า ท่อนดนตรีรับนะครับ ลาทีลาลาลาทีลาซอนมีซอนลา นะครับลาที อ่าพี่น้องลาปล่อยสายลาทีลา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 ก็ปล่อยสายทีลาซอน ซอนตัวบนสายสามมีซอนลา โดเรมีเรโดทีลา นะครับโด นิ้วซี่นะครับสายสอง ช่องที่สามโดเรมีเรโดทีลา อ่า อันนี้ท่อน intro แล้วก็ท่อนร้องที่หนึ่งที่สองนะครับอ่าเขาเด่นแค่สองรอบก็ได้พี่น้องนะครับขึ้นท่อนนี้แหละจากสองรอบนะครับโดทีลาทีลาอันเนี้ย อ่า ถือว่าเป็นท่อนที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีท่อนฮุกของมันนะครับ ท่อนฮุกของเพลง ลา ซอนลา ทีลาซอนมีซอนลา นะครับท่อนฮุกนะครับ อ่าลาสายสายหนึ่งนะครับเสียงลาสูงลาหน่อยนะครับ ลา ซอนลา ซอนกับสายหนึ่งกันครับลา ซอนลา ทีลาซอนมีซอนลา สายหนึ่งหมดเลยนะครับที ลา ซอน มีปล่อยสายซอนลา ต่อไป ลา ซอนลา ทีลาซอนมี เรมี เอาใหม่นะครับ ลา ซอนลา สายหนึ่งเลยนะครับทีลาซอน มี เลคอยเป็นสายสอง เลมี อ่า เอาใหม่นะครับวรรคนี้นะครับ วรรคนี้เขาจะเรียนสองรอบนะครับ ลา ซอนลา ทีลาซอนมีซอนลา ลา ซอนลา ทีลาซอนมีเรมีอีกรอบหนึ่ง ลา ซอนลา ทีลาซอนมีซอนลา ลา ซอนลา ทีลาซอนมีเรมี อ่า ต่อไปวรรคที่สอง นะครับ ฟาเป็นฟาชาบนะครับช่องที่สองสายหนึ่ง ฟาฟาฟามีเร ฟาสายหนึ่งฟาฟาฟา มีปล่อยสายเร โดเรมีซอน โดสายสอง เรสายสองมีซอน ทีลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนเร ทีสายหนึ่ง นะครับทีลาซอนมีปล่อยสาย ซอนลาซอนมีซอนเร นะครับซอนสายหนึ่งลาก็สายหนึ่งซอนมีปล่อยสาย ซอนเรจบด้วยเรสายสองนะครับ ต่อไปลาทีโดเรลาโดเรมีเรโด ลาทีโด เร ลาโดเรมีเรโด ลาปล่อยสายทีโด เร ลาโดเรมีเรโด ลาปล่อยสายนะครับลาทีสายสองโดเอานิ้วสี่เลื่อนมาเลยนะครับลาทีโด เร ต่อไปลาปล่อยสายโด เร มีสายหนึ่งเรโด ต่อไปท่อนรับดนตรีรับนะครับ ลาทีลาลาลาทีลาซอนมีซอนลาลาที สายสองนะครับลาลาลาทีลาซอนสายสามมีซอนลา โดเรมีเรโดทีลา โดเรมี เรโดทีลา พี่น้องฝึกมือไหมหรือว่าสวสูงไว้ เล่นโดเรมีเรโดทีลาบ่ทันกะเขาก็เล่นลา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  ก็ได้นะครับมันบ่ผิด มันแค่ว่าโน้ตมันบ่ละเอียดซื่อๆเขาเล่นของเราค่อยเพิ่มโน้ตมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันเอาแค่เฮาม่วนเนี่ยพี่น้องนะครับบ่มีหยังหลายเล่นแล้วเฮามีความสุขในหัวจิตหัวใจนั่นก็เพียงเพียงพอนะครับ มาอ่าจังหวะซ้อมพิณเนี่ย อ่าพี่น้องเข้าไป โหลดใส่ฟรีเลยนะครับอยู่ในช่องต้อม โปงลางพิมพ์เข้าไปในช่องมองค้นหานะครับ ว่าต้อม โปงลางแล้วก็กดอ่าวิดีโอนะครับมันจะมี คลิปหลายคลิปคลิปสอนต่างๆแล้วก็ซาวซ้อมดีดพิณนะครับอ่าจังหวะ อันนี้เป็นจังหวะลำเดินนะครับตามชาติ ผมใส่ความเร็วร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องมือใหม่ก็ใส่ความเร็วสักเก้าสิบก็ได้ผมเฮ็ดไว้อยู่นะครับ อ่าไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องอ่าเสียเงินนะครับผมให้ใส่ฟรีนะครับอ่าเอามาเล่นพร้อมๆกันนะครับ ทีลาทีลา ลาทีลาซอนลาทีโดเรมีเรซอนมีมีมี มีลามีซอนมีเร ลาทีโดเร ลาโดเรมีเรโดลาทีลาลาลาทีลาซอนโดซอนลา โดทีลาทีลา ลาทีลาซอนลาทีโดเรมีเรซอนมีมีมี มีลามีซอนมีเร ลาทีโดเร ลาโดเรมีเรโดลาทีลาลาลาทีลาซอนโดซอนลา ท่อนฮุกนะครับลาซอนลาทีลาซอนมีซอนลาลาซอนลาทีลาซอนมีเรมี ลาซอนลาทีลาซอนมีซอนลา ลาซอนลาทีลาซอนมีเรมีฟาฟาฟามีเร โดเรมีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนเรลาทีโดเรลาโดเรมีเรโดลาทีลาลาลาทีลาซอนโดซอนลาโดเรมีเรโดทีลา อ่า ประมาณนี้นะครับพี่น้องคันไหนดีดบ่ทันกับ ใส่จังหวะซ้อมพิณแบบช้าๆก่อนก็ได้นะครับผม อ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆเริ่มดีดพิณใหม่ๆนะครับแล้วก็สวสูงวัยทุกท่านที่ อยากดีดพิณเป็นนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันพี่น้องถ้าได้มีเครื่องดนตรีอยากได้พิณอยากได้แคนอยากได้ซอกติดต่อเข้ามาได้นะครับยัง มีเวลาเฮ็ดให้อยู่อาจจะสร้างได้จักหน่อยครับพี่น้องช่วงนี้ผมเปิดเทอมพอดีโรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็ผมเฮ็ดงานกลางคืนนำนะครับก็สิทยอยทยอยเฮ็ดคลิปแล้วก็เฮ็ดเครื่องดนตรีให้พี่น้องได้ทุกคนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามพบกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ